ผมชื่อว่านายสะอาด ณ พิกุลนะครับ ผมเป็นลำไส้ผมเป็นมะเร็งลำไส้ใหญ่ ระยะที่สาม ลามเข้าไปถึงต่อมน้ำเหลือง
ต่อมน้ำเหลือง อืม
แล้วผมก็ได้รับการรักษาจาก โรงพยาบาลเชียงรายประชานุเคราะห์ตั้งแต่วันที่ สิบห้า เดือนพฤศจิกายนพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้านะครับ เริ่มรักษาตั้งแต่ตอนนั้นมาให้คีโมตั้งแต่วันนั้นมา แล้วจนครบสองจนครบ สองเดือน เขาให้คีโมเดือนละห้าเข็มนะครับ ครบสองเดือนแล้วทางโรงพยาบาลก็ส่งตัวผมไปรักษาต่อที่โรงพยาบาลศูนย์ มะเร็งลำปาง ผมได้รับการ ฉายแสง และคีโมด้วยอีกสองเดือน ทางลำปาง ก็ส่งตัวกลับเชียงราย แล้วมารักษาตัวต่อที่ลังเอ่อเชียงรายอีกสองเดือนหมดคอร์สเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็ไม่กระเตื้องเท่าไหร่ แล้วร่างกายผมก็ทรุด
ลงเรื่อยๆ
ลงเรื่อยๆและก็อ่อนแรง
จากระยะที่ผมไปเห็นระยะนั้นที่ลุงอาจพูดเนี่ยผมเห็นลุงอาจก็ใกล้ที่จะตายอยู่แล้วนี่ครับแล้วทำไมถึงอยู่ๆก็ฟื้นขึ้นมา
ก็บังเอิญนะครับ บังเอิญที่ว่าวันนั้นผมก็เป็นช่างตัดผมผมเปิดร้านตัดผมที่บ้านด้วย
อ๋อตอนนั้นออกไปอยู่ที่เวียงชัย
แล้วทีนี้มีคนที่อำเภอเวียงชัยคนหนึ่งเขาบอกว่าลุงลุงเป็นมะเร็งไม่ใช่หรือ เขาบอกว่า เมียเฮเม้งอ่ะหมอบอกว่าอยู่ไม่ได้สี่สิบวันอยู่ แล้วตอนนี้เขาฟื้นเป็นคนขึ้นมาจนบัดนี้ผมก็เลยสนใจยาตัวนี้ขึ้นมา
ขอรายละเอียดเมียฮีเม้งนี่เป็นมะเร็งที่ไหนล่ะครับ
เป็นมะเร็งที่ ที่ ลำไส้
เหมือนกัน
ที่มดลูก
อ๋อ
และก็ที่ต่อมน้ำเหลือง
อืม
ตรงมะเร็งตรงตับด้วย
อ่า
ลามไปสี่ห้าจุดแล้วครับผมก็จำไม่ได้ผมก็จำได้แค่นี้
นั่นคือจุดสนใจที่แบรนด์ที่มาที่จะเอาสมุนไพรชุดนี้มาต้ม
ใช่
แล้วใช้เวลานานไหมครับ
ใช้เวลานานนี่ผมก็ต้มกินตั้งแต่เดือนมิถุนา เริ่ม
ต้องกินกี่ชุดครับเริ่มแรก
เริ่มแรกกินห้าชุดเลยครับห้าชุดหมายความว่าต้ม
หนึ่งกิโล
ชุดละครั้งต้ม ห่อละหนึ่งกิโลนะ
หนึ่ง หนึ่งกิโลแล้วต้มสามครั้งแล้วก็กรองน้ำอย่างที่เห็นในภาพไป
อืม ต้มสาม ตัวนะอย่างที่ใช่
อ่าแล้วพอครบห้าชุดก็ค่อยมา
ใช่มา
ต้มธรรมดา
ต้มธรรมดา
โดยแบ่งหนึ่งกิโลเป็นสามส่วน
โดยแบ่งเป็น เป็นสามส่วน
แล้วก็ต้มน้ำสองครั้ง
สองครั้ง
แล้วก็มาผสมกัน
ใช่
อืม ก็ทุกวันนี้ผมสงสัยอยู่เรื่องหนึ่งก็คือครับ ลักษณะที่ว่ามาเนี่ยมันจะเหมือนกับการรักษาและก็ปรับสมดุลในร่างกายผมอยากรู้ว่าหลังจากกินไปชุดแรกๆเนี่ยอะไรอาทิตย์แรกๆเนี่ยผลกระทบมันเป็นยังไงครับผลข้างเคียง
ผลกระทบ ข้างเคียงของร่างกายนี่มันจะมีอาการหนึ่งอาจจะเป็นเสียงเราจะพูดพูด พูดเสียงจะไม่ออก
เสียงแหบแล้วแทบจะไม่ออก
เสียงแหบ ใช่ใช่แล้วก็ จะท้องนี่จะปั่นป่วนนิดหน่อย
ท้องปั่นป่วน
อ่า
เหมือนคนท้องเสียอย่างเงี้ยเหรอ
เหมือนคนท้องเสียแต่ไม่ไม่ต้องกังวลไม่ต้องไปวิตกกังวลอะไร
อ่า
ทานไปเรื่อยๆผ่านไปสัก อาทิตย์เดียว
อ๋อ
ตอนนั้นร่างกายก็ปรับสภาพได้ แล้ว กินไปเรื่อยๆจนขึ้นชุดที่สองร่างกายผมก็แข็งแรงขึ้นผิด
อืม
ผิด ลูก
รู้สึกได้ทันที
ลูกสึกได้รู้สึกได้ทันทีเลยครับ
อืม
อืม
อันนี้ผมอยากรู้ว่าบางคนที่เขาบอกเขากินไปแล้วเขามีอาการปวดเนื้อปวดตัวนั่น มันจะมีผลไหมถ้าเกิดกินต่อไปเรื่อยๆแล้วมันจะ
ไม่ ไม่มีไม่มีผลอะไรทั้งสิ้น
ก็อย่างน้อยเจ็ดวันในการปรับสภาพ
ใช่
อืม แล้วมีอะไรจะบอกเออแล้วผมอยากรู้ว่าโรคอะไรที่ไม่ควรกินครับ
โรคที่ไม่ควรกินคือโรคที่ผ่าตัดหัวใจบายพาสนั่นแหละและก็โรคที่ฟอกไต ที่คุณกำลังฟอกไตอยู่นะไม่ควรกิน
อ๋อแล้วที่ลุงอาจบอกว่าถ้าในกรณีที่ว่าคนไม่ได้เป็นมะเร็งแต่เป็นเบาหวานความดันแล้วก็ร่างกายไม่สดชื่นเนี่ยกินลักษณะปรับสภาพนี่ก็คือให้สปรับสภาพสมดุลในร่างกายเนี่ยคือ ซื้อยามาแล้วก็แบ่งเป็นสามส่วนแล้วก็ต้มน้ำสองครั้งแล้วก็ผสมกินใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ใช่
และปริมาณที่กินเนี่ยครับตอนหนึ่งวันเนี่ยควรอยู่ที่เท่าไหร่ครับ
ต่อหนึ่งวันควรไม่เกินเจ็ดร้อยซีซี
อืมมันก็แล้วแต่ว่าคนต้มแล้วจะเก็บเก็บนี่คุณก็ต้องเก็บไว้ในตู้เย็นใช่ไหมครับ
เก็บไว้ตู้เย็นอย่างเดียว
ครับไม่งั้นจะบูด
ใช่ถ้าคุณจะกินน้ำร้อนคุณก็เอาน้ำจากในตู้เย็นขึ้นมาอุ่นได้
อ๋อเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว
กินน้ำอุ่นได้กินเป็นเป็นน้ำอุ่นได้
ได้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 อ๋อวันนี้ขอบคุณมากครับคุณอาครับลุงอาจที่ที่ที่มา มาเผยแพร่วิทยาทานก็ ลองลองไปดูนะครับสำหรับคน ที่ ไม่มีโอกาสหมายถึงว่าหมดคิดว่ามันเป็นทางเลือกสุดท้ายหรืออะไรแต่สิ่งหนึ่งที่ผมสังเกตได้คือว่ายาตัวนี้มันขึ้นอยู่กับความศรัทธาและก็ความตั้งใจของผู้ป่วยด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ครับอืมยาเป็นส่วนหนึ่งกำลังใจของผู้ป่วยเป็นส่วนที่สอง แรงศรัทธาก็คนในครอบครัว ก็ขอบคุณมากครับกราบขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขาดไม่ได้คือ
นี่ก็คือ
ต้นกาบหอย
ต้นกาบหอยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับต้นกาบหอยเอามายังไงอะครับ ใช้ปริมาณเท่าไหร่
ต้นกาบหอยต้มแต่ละครั้งแต่ละครั้งนี่ให้ใช้ สิบช่อ
ครับ
นี่คือหนึ่งช่อ
ครับ
ใส่เข้าไปในสิบช่อก่อนจะใส่ให้บิด
อืม
บิดลงไป
ครับ
นี่สามช่อสี่ช่อ
ครับ สิบช่อ
ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ นี่คือสิบช่อที่เราต้อง เตรียมใส่ทุกครั้ง ถ้าไม่มีตัวนี้
อือฮึ
จะไม่ครบสูตร
อืมโอเคเข้าใจแล้วแล้วทีนี้ก็คือใส่น้ำให้ประมาณแปดลิตร
โดยถึงขอบ ขอบหม้อบนนี่เอาเอาเอา
อ๋อ หม้อนี่หม้อเบอร์อะไรครับ
หม้อเบอร์สามสิบ
โอเคหม้อเบอร์สามสิบถึงขอบบนนี้
ถึงขอบบนนี้
เคลียร์
อืม
อ๋ออันนี้ก็ใส่น้ำตั้งไฟ หลังจากใส่น้ำแล้วก็ยกขึ้นตั้งก็เอาให้น้ำถึงขอบนี้จากหม้อเบอร์สามสิบนะ หลังจากน้ำเดือดแล้วเนี่ยก็จะต้องคนทุกๆสามนาทีและทิ้งเวลาเป็นสิบห้านาที ถ้าในกรณีเราต้มสำหรับคนที่เป็นมะเร็งก็คือหนึ่งกิโลทั้งหมดก็จะต้มสามครั้งแต่ในกรณีนี้เนี่ยเราต้มแค่สองครั้งเพราะเราแบ่งจากหนึ่งกิโลเป็นสามส่วน แล้วก็มาต้มแค่สองครั้งสำหรับ ปรับสมดุลในร่างกายสำหรับคนที่ไม่ได้เป็นมะเร็งนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับหลังจากที่กรองแล้วนี่คือน้ำแรกส่วนนี้คือน้ำที่สองอันนี้เราก็มาตักรวมกัน ถ้าในกรณีที่เรามีหม้อเบอร์หกสิบก็เอาหม้อเบอร์หกสิบใส่แล้วก็รวมกันแล้วก็คนให้เข้ากันเลย แล้วก็ทิ้งให้เย็น แล้วก็ค่อยไปใส่แก้วหรือขวดในภาชนะที่เรากำหนดเอาไว้คือไม่เกินเจ็ดร้อยสี่สิบ เจ็ดร้อยซีซี แล้วก็เข้าตู้เย็น ถ้าไม่มีก็ต้องทำอย่างนี้ครับนับทีละสิบถ้วยตวง ก็หลังจากที่ ได้ข้างละสิบ ถ้วยตวงไปแล้วอันนี้ก็เหลือก็เทผสมกันเลย โอ้ ถ้าในกรณีไม่มีหม้อเบอร์หกสิบใช้หม้อเบอร์สามสิบเนี่ยแต่ก็ทำนี้ก็ได้ครับ อืม ตอนนี้ก็แค่พักให้เย็นแล้วก็รอ ไปใส่ขวดเมื่อเย็นแล้วเข้าตู้เย็นนอก ก็ยาสมุนไพรเนี่ยชื่อจริงๆเนี่ยคือสูตรยาสมุนไพรมะเร็ง ของบรมครูปู่ชีวกซึ่งก็หาซื้อได้ที่กรุงเทพเนี่ยก็ที่เยาวราชสี่แยกวัดตึกร้านเจ้ากรมเป๋อ ซึ่งราคาเนี่ยอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อหนึ่งห่อก็คือหนึ่งกิโลกรัมนะ ส่วนต่างจังหวัดเนี่ยราคาผมว่ามันน่าจะอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบถึงสามร้อยเก้าสิบ ครับตอนนี้ก็ขึ้นราคากันละ ตั้งแต่ไม่รู้ออก YouTube นี่ไปจะขึ้นอีกไหม ก็ขอขอย้ำอีกนิดนึงก็คือว่าสำหรับคนที่เป็นมะเร็งนะครับหนึ่งห่อคือหนึ่งกิโลกรัมเนี่ยต้มสามครั้ง แล้วกินครั้งละไม่เกินเจ็ดร้อยซีซีต่อวัน นะครับและให้กินต่อเนื่องกันถึงห้าชุดก็คือห้ากิโล เมื่อกินครบห้ากิโลแล้วให้ปรับมากินแบบคนธรรมดาที่เป็นแบบไอ้ปรับสมดุลสำหรับผู้เป็นเบาหวานกับไอ้ความดันก็คือ ให้หนึ่งกิโลมาแบ่งเป็นสามส่วน แล้วต้มทีละหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนต้มสองครั้งแล้วก็เอาแยกน้ำมาผสมกันแล้วก็กินไม่เกินเจ็ดร้อยซีซีต่อวันเหมือนเดิม ก็ขอให้ทุกคนหายเร็วๆกันแล้วกันนะครับส่วน ใครที่คิดจะเผยแพร่ตัวนี้ไปก็ถือว่าเป็นวิทยาทานก็ช่วยเพื่อนมนุษย์ด้วยกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ